กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นศูนย์รวมใจของคนในชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เรามาดูกันว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้าง
การขับเคลื่อนการดำเนินงานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประกอบด้วยความร่วมมือจากภาครัฐและภาคประชาชน ภาครัฐมีคณะอนุกรรมการอำนวยการกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นกลไกบูรณาการเชื่อมหน่วยงานภาครัฐที่ดำเนินการขับเคลื่อนงานที่สำคัญ ประกอบด้วย 5 หน่วยงานหลัก ดังต่อไปนี้ 1. กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่รับผิดชอบหมู่บ้านเขตชนบทในพื้นที่ 76 จังหวัด 2. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่รับผิดชอบชุมชนเขตเมืองในพื้นที่ 76 จังหวัด 3. กรุงเทพมหานคร มีหน้าที่รับผิดชอบชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 4. กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือเรียกสั้นๆว่า กอรมน มีหน้าที่รับผิดชอบหมู่บ้านตามแนวชายแดน และ 5. สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือสำนักงานปปส เป็นหน่วยงานกลางในการประสานขับเคลื่อน และนี่ก็เป็นภาพรวมโครงสร้างกองทุนแม่ของแผ่นดินในส่วนของภาครัฐ จะเห็นได้ว่าหน่วยงานหลักที่กล่าวไปข้างต้น มีกลไกลงไประดับพื้นที่ เพื่อไปขับเคลื่อนงานในระดับหมู่บ้านชุมชน
การขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินจะมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ก็ต่อเมื่อภาคประชาชนเป็นผู้ดำเนินการเอง ซึ่งมีภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องหลากหลายระดับจากทั่วประเทศ
ในภาคประชาชนจะมีศูนย์ประสานงานเครือข่ายกองทุนแม่ระดับชาติเป็นแกนหลัก โดยมีเครือข่ายในระดับต่างๆ ดังนี้ 1. กองทุนแม่ของแผ่นดินระดับหมู่บ้านชุมชน 2. เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอจำนวน 878 อำเภอ 3. เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดจำนวน 77 จังหวัด ซึ่งรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย 4. เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับภาคจำนวน 9 ภาค และ 5. ศูนย์ประสานงานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับชาติ และนี่ก็เป็นภาพรวมโครงสร้างกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในส่วนของภาคประชาชน จะเห็นได้ว่าในส่วนของภาครัฐ จะเป็นการกำกับดูแลจากหน่วยงานกลาง กระจายไปยังหน่วยงานระดับพื้นที่ ในขณะที่ภาคประชาชน เป็นการเริ่มจากหน่วยเล็กที่สุด คือสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับหมู่บ้าน ชุมชน อำเภอ จังหวัด ภาค ไปจนถึงเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับชาติ รวมถึงมีศูนย์เรียนรู้ที่ใช้สำหรับแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างชุมชนนั่นเอง นอกจากภาครัฐและภาคประชาชนแล้ว กองทุนแม่ของแผ่นดิน ยังมีทีมวิทยากรกระบวนการที่ประกอบด้วยบุคลากรทั้งจากภาครัฐ และภาคประชาชน โดยมีหน้าที่สำคัญในการร่วมมือกันเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชน ตามกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งเน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังหมู่บ้านชุมชนแบบสันติวิธี และนี่ก็เป็นภาพรวมโครงสร้างกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้งหมด จะเห็นได้ว่ามีหลายหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมในกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคประชาชน โดยมีสำนักงานปปส รวมถึงวิทยากรกระบวนการทั้งจากภาครัฐและภาคประชาชน เป็นตัวประสานเพื่อให้การขับเคลื่อนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เมื่อแต่ละกลไกตามโครงสร้างนี้มีการทำงานตามบทบาทหน้าที่ของตนอย่างเข้มแข็ง ขบวนกองทุนแม่ของแผ่นดินก็จะเติบโต มีการพัฒนาทั้งคุณภาพ และความครอบคลุมในการขยายผล เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด และสร้างความสุขให้กับประชาชนตามพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
กองทุนแม่ของแผ่นดินจากหมู่บ้านสู่เครือข่ายแห่งความดีงาม